ด้านหน้านี่นะครับก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ ประตูทางเข้า ปราสาทเมืองต่ำนะครับ ประตูทางเข้านะครับเนี่ยทางนี้ ขออนุญาตแป๊บนะครับ โดยรอบก็จะเป็นปราสาท เป็นกำแพง มีต้นไม้ โอ้มีต้นมะม่วงนะครับเนี่ยมะม่วงป่า เต็มเลย เดี๋ยวพาไปชมด้านในเลยนะครับ ชมด้านในเลยนะครับ นี่ ก็เป็น ปราสาทหินฐานเป็นศิลาแลงเช่นเคยนะครับ นี่ก็ ประตูทางเข้าเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นะครับ ประตูทางเข้านะครับ ก็จะเป็นปราสาทหิน คล้ายๆกับ เขาพนมรุ้งนะครับมี ฐานบัวแปดกลีบเหมือนกันนะครับ
แล้วทางออกเขาก็ให้เป็นลักษณะนี้แล้วนะ คือเป็นมันตรงกลาง
แต่นี้ลูกมะหวดนะครับหน้าต่าง ลูกหัวนี่กลึงได้สวยมากเลยนะครับ จะเหลือเยอะนะครับ เนี่ย จะให้เห็นได้เยอะเลยนะครับ ครับ ก็จะเป็นหินทรายทั้งนั้นเลยนะครับการ ที่ทำหินทรายมาประกบกันนะครับก็สวยงามเลย นะครับ ห้องแต่ละห้องนะครับ วางตั้งตั้งตั้ง ยังไม่แกะสลัก จะ